สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการเช็คไทม์ไลน์ดีกว่านะครับ ง่ายๆภายในหนึ่งนาทีว่าต้องทำอย่างไรบ้าง อันดับแรกนะครับ กดนี่เลยนะ Google Map นะครับนะ M A P S เนี่ยปึ้งเข้าไปนะครับนะจากนั้นก็กดไปที่บันทึกแล้วนะครับ กดคำว่าบันทึกแล้วก็ปั้งเข้าไปนะเสร็จแล้วก็เลื่อนมาดูที่สำรวจไทม์ไลน์นะครับ ก็กดไปที่สำรวจไทม์ไลน์แล้วครับ ปั้งอ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าวันนี้คุณไปไหนมาแล้วบ้างนะครับ นี่ของผมก็ไปบ้านนะครับ แล้วก็ไปที่ทำงานแล้วก็กลับมาที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับนะก็ดูได้นะครับเนาะจากนั้นเราก็ดูวันอื่นได้ย้อนหลังว่าเราไปวันไหนไปไหนมาบ้าง ก็ตัวอย่างเช่นกดปึ้งนะครับ ผมไปไหนมาบ้างนะเมื่อวานนี้ผมไปที่ไหนมา ผมก็กดนะเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไปไหน เมื่อวานนี้ก็ไปทำงานนะบ้าน อ่า ที วี เค เค ก็คือที่ทำงานแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับนะเห็นไหมครับก็ไม่ได้ไปไหนนะก็เสร็จแล้วปุ๊บเราย้อนหลังไปอีกนะวันที่ยี่สิบไปไหนปั๊บก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็ยังอยู่ที่ทำงานเราก็จะย้อนหลังอย่างนี้ได้นะครับ ก็กดย้อนไปเรื่อยๆนะครับ ก็สิบสี่วันนะโอ้ง่ายมากเลยใช่ไหมครับนะใครจะแอบหนีภรรยาไปเที่ยวหรือที่ไหนนะครับ ขึ้นทุกที่เลยนะครับ ก็เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเช็คไทม์ไลน์เนาะก็ขอฝากไว้นะครับ กดติดตามได้นะครับใน HYOY Fishing Family นะครับ เราไปตกปลาที่ไหนมันก็จะขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ